ความฉลาดทางดิจิทัล ในปัจจุบันเทคโนโลยีได้ถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การเข้าถึงข้อมูลข่าวสารสามารถทำได้ง่ายขึ้น แต่ด้วยลักษณะการสื่อสารที่รวดเร็ว อิสระ ไร้พรมแดน และไม่เห็นหน้าของอีกฝ่าย ทำให้การรับรู้และการใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่เปลี่ยนแปลงไป ถึงแม้เทคโนโลยีจะเพิ่มความสะดวกสบาย แต่ก็แฝงด้วยอันตรายเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น อันตรายต่อสุขภาพ การเสพติดเทคโนโลยี อันตรายจากมิจฉาชีพออนไลน์ การคุกคามทางไซเบอร์ และการกลั่นแกล้งทางไซเบอร์ ดังนั้นทักษะชีวิตใหม่ๆ จึงจำเป็นที่จะต้องได้รับการเรียนรู้และฝึกฝน แต่ด้วยบริบททางสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป ปัจจุบันทักษะความฉลาดทางปัญญาและทางอารมณ์ ไม่เพียงพอต่อสิ่งที่มนุษย์ต้องเผชิญในโลกไซเบอร์ ทักษะความฉลาดทางดิจิทัล จึงเป็นหนึ่งในทักษะที่สำคัญและจำเป็น โดยทักษะนี้จะส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่เป็นพลเมืองดิจิทัล พลเมืองดิจิทัล หมายถึงพลเมืองผู้ใช้งานสื่อดิจิทัล และสื่อสังคมออนไลน์ ที่เข้าใจบรรทัดฐานของการปฏิบัติตัวให้เหมาะสม และมีความรับผิดชอบในการใช้เทคโนโลยี ความฉลาดทางดิจิทัล หมายถึงกลุ่มของความสามารถทางสังคม อารมณ์ และการรับรู้ ที่จะทำให้คนคนหนึ่งสามารถเผชิญกับความท้าทายบนเส้นทางของชีวิตในยุคดิจิทัลได้ กล่าวอีกนัยหนึ่งคือทักษะการใช้สื่อและการเข้าสังคมในโลกออนไลน์ ความฉลาดทางดิจิทัลประกอบไปด้วยทักษะ 8 ด้าน ดังนี้ 1. การรักษาอัตลักษณ์ที่ดีของตนเอง ผู้ใช้ต้องมีความสามารถในการสร้างสมดุลของอัตลักษณ์ที่ดี ทั้งในส่วนของโลกออนไลน์และในโลกของความเป็นจริง วิธีการรักษาอัตลักษณ์ที่ดีของตนเองสามารถทำได้โดย การเรียนรู้พัฒนาการสื่อสารกับผู้อื่น การนับถือตนเองและนับถือผู้อื่น การป้องกันตนเองและป้องกันผู้อื่น 2. การคิดวิเคราะห์ ผู้ใช้ต้องสามารถวิเคราะห์แยกแยะระหว่างข้อมูลที่ถูกต้องและข้อมูลที่ผิด ข้อมูลที่มีเนื้อหาเป็นประโยชน์ และข้อมูลที่เข้าข่ายอันตราย รวมไปถึงข้อมูลติดต่อทางออนไลน์ที่น่าตั้งข้อสงสัย หรือสามารถเชื่อถือได้ 3. การรักษาความปลอดภัย ผู้ใช้จะต้องปกป้องอุปกรณ์ดิจิทัล ข้อมูลที่จัดเก็บ และข้อมูลส่วนตัว ไม่ให้เสียหาย สูญหาย หรือถูกโจรกรรม จากผู้ไม่หวังดีในโลกไซเบอร์ 4. การรักษาข้อมูลส่วนตัว ผู้ใช้ต้องรู้จักปกป้องข้อมูลความส่วนตัวในโลกออนไลน์ดังนี้ ไม่ตั้งรหัสผ่านการใช้งานที่ง่ายเกินไป ตั้งรหัสผ่านหน้าจอสมาร์ทโฟนอยู่เสมอ แชร์ข้อมูลส่วนตัวอย่างระมัดระวัง ใส่ใจกับการตั้งค่าความเป็นส่วนตัว อย่าใช้ Wi-Fi สาธารณะเมื่อต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว และรู้เท่าทันภัยคุกคามทางอินเทอร์เน็ต 5. การจัดสรรเวลาหน้าจอ ผู้ใช้ต้องสามารถบริหารเวลาในการใช้อุปกรณ์ยุคดิจิทัลให้เกิดความสมดุลระหว่างโลกออนไลน์และโลกภายนอก รวมไปถึงตระหนักถึงอันตรายจากการใช้เวลาหน้าจอนานเกินไปและผลเสียของการเสพติดสื่อดิจิทัล ผลการสำรวจจาก We Are Social พบว่าในแต่ละวันคนไทยใช้หน้าจอดังนี้ โทรศัพท์มือถือ 4 ชั่วโมง 14 นาที เข้าสังคมออนไลน์ 2 ชั่วโมง 48 นาที ใช้คอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต 8 ชั่วโมง 49 นาที ดูโทรทัศน์ 2 ชั่วโมง 26 นาที 6. การบริหารจัดการรอยเท้าดิจิทัล รอยเท้าดิจิทัลคือคำที่ใช้เรียกร่องรอยการกระทำต่างๆ ที่ผู้ใช้งานทิ้งรอยเอาไว้ในโลกออนไลน์ โดยผู้ใช้ต้องสามารถเข้าใจธรรมชาติของการใช้ชีวิตในโลกดิจิทัล และดูแลสิ่งเหล่านี้อย่างมีความรับผิดชอบ ตัวอย่างรอยเท้าดิจิทัลบนโลกออนไลน์ ข้อมูลส่วนตัวที่แชร์ไว้ในบัญชีสื่อสังคมออนไลน์ รูปภาพหรือภาพถ่าย รวมไปถึงข้อมูลอื่นๆ ที่เราโพสต์ไว้ในบล็อกหรือเว็บไซต์ 7. การรับมือกับการกลั่นแกล้ง การกลั่นแกล้งบนโลกไซเบอร์ คือการใช้อินเทอร์เน็ตเป็นเครื่องมือ หรือช่องทางเพื่อก่อให้เกิดการคุกคาม ล่อลวง และการกลั่นแกล้ง รูปแบบการกลั่นแกล้งบนโลกไซเบอร์ มีตัวอย่างดังต่อไปนี้ การว่าร้าย ใส่ความ ขู่ทำร้าย หรือใช้ถ้อยคำหยาบคาย การแอบอ้างตัวตนของผู้อื่น การคุกคามทางเพศผ่านสื่อออนไลน์ การแบล็กเมล์ การหลอกลวง และการสร้างกลุ่มเพื่อโจมตีในโลกออนไลน์ วิธีจัดการเมื่อถูกกลั่นแกล้งบนโลกไซเบอร์ หยุดตอบโต้ ปิดกั้นการสื่อสาร และรายงานผู้ที่เกี่ยวข้อง 8. การใช้อย่างมีจริยธรรม การแชร์ข้อมูลลงสื่อสังคมออนไลน์เป็นดาบสองคม ที่มีทั้งประโยชน์และอันตรายที่แอบแฝงอยู่เช่นกัน ดังนั้นก่อนเราจะโพสต์ลงสังคมออนไลน์ เราควรตั้งคำถามกับตนเองดังนี้ เรื่องราวที่เราจะโพสต์เป็นเรื่องจริงหรือไม่ หากเราโพสต์ไปแล้วทำใครเดือดร้อนหรือไม่ เนื้อหาผิดกฎหมายหรือไม่ มีสาระหรือความจำเป็นในการโพสต์หรือไม่ และมีเจตนาดีหรือไม่ เมื่อสามารถตอบคำถามตนเองได้แล้ว นำคำตอบมาพิจารณาว่าควรเผยแพร่ข้อมูลนั้นต่อไปหรือไม่ โดยหากทุกคนฝึกฝนทักษะความฉลาดทางดิจิทัล และสามารถใช้เทคโนโลยีในทางที่เหมาะสม จะส่งผลให้ทุกคนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัย ทั้งในสังคมออนไลน์ และในชีวิตจริง